สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีใช้แผ่นแปะสิวนะคะ ตัวแทนด้วยลูกค้าด้วยบางทีซื้อไป ไม่รู้จะใช้ยังไงนะ แปะยังไงหรือว่าทำถูกไหมบางทีก็ทำไม่ถูกก็จะเสียดายของไปเนาะ เดี๋ยวเราลองมาแนะนำวิธีที่ถูกต้องดูนะคะ พอได้มาเสร็จนะคะ แต่ตัวนี้รับประกันเลยค่ะ ออกยันโคนสิวเลยนะคะ ฉีกซองเนาะ เราก็จะเจออย่างเงี้ยค่ะ แผ่นนี้จะเป็น ที่มีกาวนะคะ ที่จะไว้ดึง แผ่นนี้เราก็ดึงออกมา เตรียมหน้านะคะ เตรียมหน้า จะแปะตรงไหน ใต้คาง จมูก เตรียมไว้ เปิดรูขุมขนไว้ วิธีเปิดรูขุมขนก็ใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นก็ได้ค่ะ โปะทิ้งไว้ สัก สามนาที ห้านาทีให้รูขุมขนมันเปิด หรือไม่ก็ล้างหน้าด้วยน้ำอุ่น ใช้น้ำอุ่นนะคะ จัดๆเลยก็ได้ค่ะ รูขุมขนเราก็จะเปิดนะคะ แล้วก็ ฉีกซองตัวนี้มา พรมน้ำให้ทั่วเลยค่ะ พรมน้ำให้ทั่วแล้วก็แปะ เดี๋ยวลองทำให้ดูนะ เดี๋ยวไปเตรียมน้ำแป๊บนึง อ่า มาแล้วนะคะ น้ำแปะ ตัวนี้ไปเปิดรูขุมขนมาแล้วเนาะ จมูก ตัวนี้จะทำสองจุดเนาะ จมูกกับ ตรงคาง ทั่วๆเลยค่ะ แปะทั่วๆเลย อ่า แล้วก็ต่อไปก็ฉีกมา ดึงออกมา ดึงออกมา นี่นะคะ ดึงออกมา ดำๆอย่างนี้เลย จ้ะ ก็แปะเข้าไป รีดนะคะ รีดให้มันชิดผิวที่สุดเลย เนาะ อ่า เนี่ยมันจะดูยังเปิดๆอยู่ เอาน้ำลูบเลยค่ะ ลูบข้างบนอีกที อืม ให้มันเปียกๆเลย เนี่ยมันจะได้ มันจะได้แบบ ติดดีๆเนาะ เดี๋ยวมันจะได้ดึงออกดีๆแล้วทิ้งไว้ให้มันแห้งๆเลย ตัวนี้รับประกันคุณภาพเลยนะแม่ค้าใช้เองเลยค่ะ ใช้เองดึงเองเลย ทำให้ถูกวิธีนะคะ จะได้ไม่เสียดายของ เดี๋ยวทำไม่ถูกวิธีมันจะเสียของเนาะ เสียดายของ ทั่วละ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้มันเย็นเลยเนาะ เอ้ยไม่ใช่ทิ้งไว้ให้มันแห้ง นึกว่ารีวิวทำกับข้าวอยู่ แปะทิ้งไว้เลย เดี๋ยวมันจะแห้ง อืม เดี๋ยวอีกแผ่นหนึ่งเนาะ แผ่นหนึ่ง นี่ แปะใต้คางด้วยเนาะ ทำเหมือนกัน เอาน้ำลูบข้างบนด้วย จะได้แน่นๆ กาวจะได้ออกเยอะๆ เดี๋ยวรอมันแห้งก่อนนะ เดี๋ยวมาใหม่ กลับมาแล้วค่ะ
ไม่รอลุ้นอ่า
แห้งแล้วตอนนี้แห้งสนิทแล้วนะ เดี๋ยวจะดึง จะดึงละ รอให้แห้งๆเลยนะ สามสิบนาที สี่สิบนาที มีเวลาก็รอไป แล้วก็ดึง ค่อยๆดึง เอาตรงไหนก่อนดี ตรงนี้ก่อนดีกว่าเนาะ อ่า ดึงเลย ไม่เจ็บนะคะ ค่อยๆดึง อันนี้ดึงไปเมื่อสองวันที่แล้วล่ะ อึบ มีอยู่นะ
อืม
แต่ข้างล่างนี่ยังไม่ได้ดึง เนี่ยค่ะ ใครที่ว่ายังมันยังมันไม่ติดนะคะ เอาน้ำพรมข้างบนเนี่ย จะติดดีขึ้น อืม
อืมอันนี้ออกเป็นต่อเลย
นี่ มาเต็มเลย ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า
อืม
จ้ะ ลองเอาไปใช้ดูเนาะ เดี๋ยวหน้าจะได้สวย
อ๋อเออเอออันนี้อันนี้ออกอันนี้ออก
แม่ค้า แม่ค้าพร้อมขายของละวันนี้ <laughs> สั่งมาเลยค่ะ ยี่สิบเก้าบาทค่ะ